พามาชมสวนมังคุด
มะพร้าวดูมะพร้าว
มีต้นมะพร้าวเลย เนี่ยค่ะมังคุด ไหนอะ
ไม่มีลูกเลยพี่เขียวว่า
ลูกไม่มี
พี่เขียวว่ามันไม่ทันกระรอกนะ
เหรอ
กระรอกมันจะ
ก็ลอกกินหมด มังคุด
มองยากเลยนะ
ใช่ ใบมันใหญ่
พี่เขียวว่ามีอยู่ต้นใหญ่
ต้นใหญ่เหรอ
แล้วต้นใหญ่มันอยู่ตรงไหนก็มีอยู่แค่สองต้น ข้างปลายก็ไม่มี คนอื่นเขาได้เก็บแล้ว
ดูบ่อน้ำมีปลาอะไรอ่ะ
อุ้ย
สระใหญ่เลย
พี่นั่นนะ สมมติว่า พี่ว่าจะใส่
ดูดูนี่ก่อน มะพร้าวนี่เก็บได้ไหมนี่
อยากกินเหรอ
ใช่
เอาวะ
อยากกินมะพร้าว
เอา
นี่นี่นี่ ทลายนี่ พอดีแหละ กล้องคือมืดแท้เนาะ
มันจะเก็บถึงไหม หาต้นเตี้ยได้ไหม
พี่
นู่น
พี่เก็บได้ไหม
ทาง
ไม่ถึงว่ะ มะพร้าวก็หลายต้น ขนุน ไหนมังคุดอีก
นี่มังคุดมีแค่ตรงนั้น
ไม่มีลูกเลยอะ
ร้อนไหม
ไม่เท่าไหร่นะ นี่น่ากิน กำลังน่ากินเลย
เอาถึงไหมอ่ะเดี๋ยวหนูถ่ายให้
ทำไมมันมืดจัง
มืดจังเลย
อาเขาอาก็ให้เก็บ
เก็บได้
เขาไม่ได้เอาไปขาย
โอ้ยเยอะขนาดนี้เอาไปขายไม่หมดหรอก เอาได้ไหม
ตุกไม่เอาของไปไหมไม่มี
เดี๋ยวต้อง ต้องบอกแม่ว่าจะทำยังไง จะได้กินไหม ดึงลงมาทางตลาด เออ ดึงของเขาลงมาทางตลาดยกกลับบ้าน
สว่าง
สว่างอยู่นะ
สองลูกไหม
เอาสองลูก
กำลังน่ากินอ่ะ
อืม
ดูดิ
เอาทั้งทลาย
อาจจะอ่อนอยู่นิดนึงแต่ว่า ก็พอได้
เอาลูกใหญ่ๆนะ ลูกนั้นเล็ก
ไม่ได้แล้วโอ๊ย
พี่พวกเราทรงผอมมากเลยนะ แต่ว่ามะพร้าวเยอะอะ มะพร้าวน้ำหอมชั้นดีเลย เอาได้ไหม
เดี๋ยว
ดึงกิ่งนี้ลง นี่กิ่งนี้มันจะตกลงมาแล้ว เออ ป่ะ มาถึงก็มาลืมต้นมะพร้าวเขาเลย ไปมาจะได้ทั้งทลาย ดีนะหน้าเราไม่เป็นสิวเนาะ เออมดกัด อุ้ยสว่างว่ะ เอาได้ไหม คนดูคนเอา
เอาละ
สองลูก
ได้สองลูก
พอแล้วใช่ไหม